หม่ำเนื้อ สูตรดั้งเดิมใส่ตับ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย สวัสดีครับ
หมูว่าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้อาหารลาวลาวพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่าง ซุปมะเขือ หมกหน่อไม้ ส้มผัก หม่ำ ปลาแดดเดียว ปลานิลแดดเดียวนะครับ นี่ปลานิลทอดแดดเดียว อันนี้ของร้านน้องอ้อที่ตลาดผาสุกนะครับ ตลาดวันอาทิตย์ นางไหมา ใจดี น่ารัก แล้วก็ร้านใหญ่มาก ผู้ใดสนใจอยากไปอุดหนุนนางไปได้นะ มีปลาสวายแดดเดียว มีปลานิลแดดเดียว ไปเบิ่งพี่น้อง ร้านใหญ่ใหญ่ แม่ค้าใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส น่ารัก เอ้า ผักเครื่องเคียงเขามีหลายหลาย มื้อนี้หมูแบบ นี่
ของโปรดครับ
<laughs> เพิ่นมากินส้มผักกันเด้พี่น้อง หมูอ้วน ข่อยได้ซุปมะเขือ ของมักคือกัน
อร่อยครับ
หมกหน่อไม้ ผักสะเดา
หมูเหรอ
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
นี่ดีกว่า มองกินข้าวสวยจ้ะ
อยู่ข้าวสวย กินโลดหมูอ้วน ครับ ผักชี ผักชีลาว เก็บมาจากบ้านน้าหนุ่มอะ ผักชีลาวต้นใหญ่ใหญ่ โตมากเลย ส้มผัก กับข้าวหลายฮะ มีแต่กับข้าวบ้านๆ
นอก
หมักก็หมัก
โอ้ ซุปมะเขือเขาเผ็ดอยู่นะ
ใช่ไหม เขาจะลอง ซุปมะเขือมันจะมาคือข่อยปะ ข่อยมักมัก หม่ำเนื้อ สูตรดั้งเดิมใส่ตับ เฮ็ดเองพี่น้อง หม่ำมา อร่อยมาก หมูอ้วนบ่กินนำดอก ห กินมาให้จิ้ม
บอก อะไรที่เราไม่ค่อยชอบเราไม่ฝืน
กินไม่ได้หรอก อันไหนไม่ชอบ อย่าไปทำตามผีบ้าผีบอเขา กินอันนี้ไอ้นั่นไปทั่วทิศทั่วแดน กินของแซ่บเนี่ย แล้วคนเสียบดา
เรากินแล้วเราแซ่บเรากินอย่างนั้นแหละ
คนไม่ด่าแล้วคนไม่ดู คนชอบดูที่เขากินมัน แปลก
เออ
ๆ อะไร กลาง ดูด้วยดิ หมกลงมากระแสบ
หมูแดดเดียวไส้กรอกอีสานเนื้อแดดเดียวยังสั่งได้อยู่นะจ๊ะ
หมูแดดเดียวฉันหายไปไหน ไปกินของฉันหมดแล้วเหรอ ลูกค้าบอกว่าหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอร่อยมาก
ไส้กรอกอีสานก็อร่อยนะจ๊ะ
อร่อยมาก
ทุกอย่างที่เราทำอร่อยหมดจ้ะ
รับรองไม่ผิดหวังนะสั่งไปใส่ของอีสานพี่น้อง
บางคนอยู่ไกลขนส่งก็ช้า อยากได้แบบไม่เปรี้ยว
สม ก็สมจ้ะ ส่งธรรมดาก็ส้ม
อยากให้ส่งห้องเย็น ก็
แพง
ต้องสั่ง4 กิโลถึงจะเอาถึงจะส่งฟรีให้มันถึงจะคุ้มค่า กับเราถูกไหม แต่ถ้าสั่งโลเดียว2 โลส่งห้องเย็นมันก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าอยากได้แบบห้องเย็น จริงๆสั่ง2 โล ก็
ออกมา100 เดียวค่าส่ง
ช่วยได้ก็เดี๋ยวช่วยออก
เราช่วยส่ง
แต่ขอบวกค่าส่ง100
แค่นั้นแหละ
แค่นั้น
ส่วนที่เหลือเราออกให้
รสชาติก็จะเหมือนเดิม แล้วถึงเร็วด้วย
อร่อย วันเดียวถึงเอง
ความจริงอยากแนะนำให้สั่งส่งห้องเย็นมากกว่า
ลูกค้าใจป้าเมย์นะ ตรงโลเดียว2 โลอ่ะ ส่งห้องเย็น เพราะว่ามันคุ้มค่าตรงที่ รสชาติมันจะได้ไม่เปรี้ยว เพราะมันเป็นไส้กรอกอีสานเนาะเราไม่ได้ใส่ดินประสิวกับอะไรนะ กับไอสารกันบูด
ใช่
มันเป็นธรรมชาติ
เพราะบางทีอ่ะ อย่างจังหวัดใกล้ๆใช่ไหมขนส่งมีปัญหาช้าอย่างเงี้ย
ขนาดจากระยองไปชลบุรีใช่ไหม เราส่งฟรีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาคิดค่า พื้นที่ห่างไกล
อืม
เพิ่มเป็น100พี่น้อง โดยลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่ง ตัวข่อยเสียเอง100 กว่าบาท เสียค่าส่งสั่งไส้กรอกโลเดียว290ค่าส่งก็ไป100 กว่าบาทแล้วแต่ว่าเรา เต็มใจและยินดีที่จะส่งให้ลูกค้าฟรี
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปลายทางเนี่ยอยากทำมากเลยนะปลายทางอ่ะเพราะบางคนเขาก็เพจไม่สะดวก
ไม่สะดวก บางคนอายุเยอะ
บางคนก็กลัวเพจปลอม
บางคนอายุเยอะแล้วทำแอปไม่เป็น อยากได้ปลายทาง ก็เข้าใจนะ แต่ว่า ปลายทางเคยทำแล้วแต่มันมีปัญหาตรงที่พอไปถึงปลายทางแล้วลูกค้าไม่รับของ แล้วทีนี้สินค้าตีกลับเสียหายเฮ็ดกินไม่ได้แล้ว
อย่างมีลูกค้าสั่งมา2 โลอ่ะ2 โลก็เป็นเงิน580ปลายทาง
ปลายทางจะมากกว่านั้นอีกนะ
ใช่
เขาบอกเพิ่ม
เพราะบวกเพิ่มอยู่แล้ว ค่าแบตค่าอะไร ค่าขนส่งจากที่เราส่งไปอีกแต่จะพอไปถึงเราไม่รับ ของมีปัญหาตีกลับมาก็ใช้ไม่ได้เน่า
ค่าส่งก็
ค่าส่งค่าตีกลับก็เสียอีก
มันก็เลย ปลายทางไม่เอา ไม่ทำปลายทางดีกว่า เพราะเป็นของสด มันเป็นของแห้ง
ไม่ต้องกลัวว่าเพจบอก
มันต้องกลัวว่าเพจปลอม
โทรได้จ้า
ให้เบอร์โทรมาเดี๋ยวโทรกลับ <laughs> ทักข้อความมา
เดี๋ยวโทรไปก็ได้
ก็ลูกค้าบอกกลัวเพจปลอมใช่ไหมแต่ว่าลูกค้าให้เบอร์โทรมาวันนั้นนะ
อืม
ก็โทรไปเลยแหละ โทรไปเพื่อให้ได้ยินเสียง <coughs> ว่านี่เสียงจริงตัวจริงเด้อ ลูกค้าโอ้ข่อยกระย่านมาทันวะ เนี่ยหมด ดีนะซื้อมาสองห่อ
อิ่มแล้วเหรอ
ฮะ อิ่มแล้วเหรอ ขอกินต่อสักคำก่อน หมด
นานเกินเขาคิดว่ารำคาญเรา
รำคาญบอกหมู่เจ้าว่า บางคนดูไม่ถึงตรงนี้นะ คนดูแค่หัวคลิป ดูให้เพื่อกำลังใจกดไลค์กดแชร์ของคนอ่ะ
มึงแค่นั้นก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยก็ยังดูไง
แต่บางคนดูจบก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ยังฮักเมตตาทุกคนสองคน มื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง จะซื้อเรื่องมากินที่หลังเลยปัดที่นี่ เนี่ย หาลวกคน
สวัสดี
มาเอื้อมใส่กัน
สวัสดีจ้า
เอาพี่น้อง ก่อนสิไปก็ฝากสินค้าของผู้ใหญ่บ้านเด้อ มีไส้กรอกหมูล้วน ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ ราคาเดียวกัน 290 บาท 1 กิโลส่งฟรีนะครับ มีหมูแดดเดียว 400 บาทต่อ 1 กิโล ส่งฟรี เนื้อแดดเดียว 650 บาท ส่งฟรีนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเป็นหม่ำเนื้อ 550 บาทต่อ 1 กิโล ส่งฟรีคือกันพี่น้อง สั่ง 4 กิโลส่งฟรีห้องเย็นนะครับ
มีของแถมด้วย
มีของแถมนะ ท่านใดที่อยากสั่งครึ่งกิโลก็มีนะ หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวครับ แต่ว่าจะมีค่าส่งนะครับ 35 บาท บวกเพิ่ม เอามื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันปลายทางบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ